สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้วันอาทิตย์เนาะเช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินออกหาเก็บเบี้ยผู้สูงอายุอีกละ ใครบอกว่าบอนสีโดนโดนไอ้ โดนหน้าหนาวแล้วจะยุบหัวมันก็ยุบจ้ะตามปกติยุบตามปกติจ้ะเห็นไหม พอยุบไปแล้วพอขึ้นใหม่มานะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าใบนี้ยายพินก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรเลยเนี่ย มีอยู่หลายต้น เนี่ยดูนะดูสีเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นบอนอะไรชื่ออะไรนะเนี่ยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูเนี่ย อีเนี้ยดาวเพียงดินแหละรู้ แล้วดูนะ อันที่ยุบไปแล้วขึ้นมาใหม่นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพามาทำอะไรเหรอยายพินจะพามาเก็บเบี้ยผู้สูงอายุจ้ะ ได้ไปแล้วหนึ่งต้นช้างเหลือง ตัดแล้วเนี่ย ไอ้นี่คือน้ำยากันเชื้อรานะผงสีชมพูนะ วิธีการเก็บเบี้ยผู้สูงอายุของยายพินเดี๋ยวเก็บอันนี้ต้นหนึ่งสิ เก็บช้างขาวสักต้นหนึ่ง ช้างขาวที่ยายพินแบ่งจองต้นละไอเนี่ยเนาะ ไอ้นี่คือแม่ที่ยายพินซื้อมาแสนห้านะ แม่ช้างจ๋าขอสมาอาภัยนะจ๊ะขอโทษนะจ๊ะ ยายพินขอลูกช้างสักต้นหนึ่งนะจ๊ะน้อยๆนะขอ เอาไปใช้หนี้ใช้สินเขานะ แม่ช้างก็มาอยู่กับยายพินตั้งนานแล้วไม่ได้ค่อยให้ได้ลูกได้เต้าเลยวันก่อนได้มาก็ทำหักซะเสียของไปเนาะ มา ยายพินขอสมาอภัยนะไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นนะยายพินขอ ขอสักต้นหนึ่งนะ นะแม่ช้างนะ ขอสักต้นเดียวนะจ๊ะยายพินขอต้นหนึ่งจ้าขอจะไปขายหาเงินใช้หนี้ใช้สินเขาเนาะ นะแม่ช้างนะ มาเดี๋ยวขอยายพินแงะก่อนเนาะ มีมือมาข้างเดียวเนาะ ทำอะไรไม่ได้ขอวางโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแทงได้มาแล้วนะ ยายพินเอาไปล้างน้ำมาแล้ว ได้แล้วอีกหนึ่งหน่อ ขอสมาอภัยแล้วนะช้างจ๋า ยายพินต้องทำนะแม่ต้องทำนะเดี๋ยวได้นี้ไข่ช้างจ้อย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 เนี่ยเขามีไข่ช้างน้อยๆขึ้นมาเนาะ นี่จ้ะไหลไปไหลเนี่ย จ้ะ ไอ้นี่อะไรอันนี้บอนสีนะไม่ใช่ช้างไปเดินไปหาเก็บกันเรื่อยๆเนาะ เก็บเบี้ยผู้สูงอายุเดี๋ยวได้อะไรอีกปะ นี่แหละ ธนาคารใต้ดินของยายพินนะยายพินฝังไว้เกลื่อนหมดเนี่ยถ้าจ๋าแม่จ๋าดูนะ แล้วถามว่ามีตู้ไหมไม่ต้องหรอก แล้วนี้ จันประกายดาวที่ยายพินตัดยกยอดไปอะเห็นไหม ที่เขายุบอะเขาทำท่าจะเสียแล้วดูเนี่ยตะปุ่มตะป่ำหมดดู เนี่ย หน่อจันประกายดาวทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เห็นไหมพ่อจ๋าแม่จ๋า ได้น้อยได้มากก็เป็นเงินของเราทั้งนั้นแหละจ้ะ ขอแค่เราลงมือปลูกอย่างเดียวอะ ถ้าท่านไม่ลงทุนปลูกก็ท่านจะไปเก็บได้ยังไงอย่างยายพินยายพินลงทุนปลูกจ้ะ อันนี้เจ้าปวกล้ม ต้องเอามาทำไอ้นี่นะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ และอันนี้กระดาษด่าง กระดาษด่างทำยังไงก็เผือกทำไงก็เผือกยายพินเลยเอามาตากแดดทิ้งไว้ดูเนี่ยหายเผือกเลย น้ำแห้งแล้วเนี่ยเห็นไหม ทำยังไงดูแลยังไงก็เผือกขึ้นมาใบสองใบเผือกใบสองใบเผือก โอ้ แล้วนี้อะไรกันล่ะนี่พ่อจ๋าแม่จ๋ามันอะไรกันล่ะนี่ จันประกายดาวเอามาจมป่าไว้ ดูแตกเนี่ย ถ้าถ้าน้องเป็นอย่างนี้นะ สองยอดแบบนี้นะ ตัดใบทิ้งเลย ดูตอตาหน่อทั้งนั้นเลย ตัดใบทิ้งพอไหมไม่พอ นี่เลยจ้ะ ถ้างั้นน้องดื้อ มันเดี๋ยวยายพินจัดจัดการก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บวางโทรศัพท์ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำอย่างนี้เลยจ้ะอย่างที่ยายพินทำเนี่ยตัดออกเลย และอีนี้เขาก็จะไปมีชีวิตอยู่ของเขาสองยอดนะและอีนี้เขาก็จะโตจ้ะแต่ถ้าเราเกิดเราไม่เอาอันนี้โปะออกปุ๊บอันนี้เขาก็จะเป็นภาระอยู่ในนี้จ้ะ ดูเนี่ย ดูบอนสียายพินแตกเนี่ย ยายพินนึงบอกปลูกค่ะจ้ะธนาคารใต้ดินจริงๆนะยายพินก็ มาหน้ามาหาเก็บของยายพินอยู่บ่อยๆอะ ไม่รู้ละขึ้นมายายพินก็เก็บอะ แช่ก่อน อาทิตย์หนึ่งเก็บครั้งหนึ่งก็ยังดีอาทิตย์สองอาทิตย์แต่อันนี้ยายพินจะเก็บประมาณเดือนหนึ่งนะไม้ใหญ่เดือนสองเดือนมาเก็บทีหนึ่ง แล้วอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อย่างก็หูช้างเลย ช้างอันเนี้ยเมื่อก่อนยายพินปลูกช้างแล้วเขาหลุดเขียวไงยายพินก็เลยถอนทิ้ง โอ้ยเหลือไข่อยู่ตรงนี้อย่าบอกนะว่าไข่ด่างเนี่ย รอตั้งนานไม่ด่างพอทิ้งแม่แกเหลือแต่ไข่หลงอยู่ในนี้มาด่าง แต่นี่โอกินาว่าได้อะไรไหมเนี่ย ก่อนนี้มีอะไรให้เก็บไหม มีไหลเหลือง ไหลเหลือง เดี๋ยวได้แตก อย่างนี้เลยจ้ะจริง เพราะว่าน้องจะได้แตกจ้ะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้น้องก็ไม่แตกไม่แตกเราก็ไม่ได้ทุนคืนเนี่ย โอ้โอกินาว่าเห็นไหม สามสี่หน่อยังเล็กอยู่ ตัดใบทิ้งเลย ไม้อะถ้าถ้าเขาจะนอนอะ ต้นนี้ขาวเยอะ ขาวเยอะให้ลูกไม่ค่อยดีจ้ะคอยจะเผือก ให้ลูกเผือกแล้วตัดยาก ไป นี่ก็ให้ลูกเผือก สวยมากเห็นไหม ไป เมื่อกี้ได้ลูกช้างเหลืองไปต้นหนึ่งแล้วไปกลับไปตัดโอกิอีกต้นหนึ่ง อันนี้ไอ้นี่ อะไรนะ โชคเก้าชั้นลายหินอ่อน ไม่มีหน่อแน่นะแก ไม่มีหน่อยกยอดนะ ไม่ไม่มีไม่มีกวักแน่นะไม่มีกวักให้โอกาสอีกอาทิตย์หนึ่งนะยกยอดนะ ยกยอดแน่เลยนะถ้าไม่มีกวักอะจริงนะให้โอกาสแล้วนะ ถ้าไม่ออกดอกยกยอดนะจ๊ะ มันเก็บมาแล้วช้างขะช้างเหลืองตรงนั้นเก็บแล้ว แล้วมาเก็บนี่อีก โอ้ยอันนี้อะไรล่ะเนี่ย บอกบอนสีจะยุบตัวก็มันแห้งขนาดนี้ไม่ยุบได้ไงเลยยายพินดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ย น้ำแห้งก็ล็อกก็แลกก็ล็อกก็แลกเลย พาไปชมสวน อันนี้ดาบด่าง เก็บได้ไหมวันนี้มีให้เก็บไหม โอ้โห ยายพิน น้ำมันแห้งสักขนาดนี้แกยังหน้ามึนมาเก็บหน่ออีกเนาะ น้ำไม่ลดเนี่ย ไม่เป็นไร วัวอยู่ลึกจัดเอาไม่ได้ปล่อย แห้งหมดเลยมาไม่ถึงเดี๋ยววันนี้ต้องปั๊มน้ำลดซะหน่อย ไป เดี๋ยวพาทำ ดูช้างเหลืองยายพินนะ ดูความเหลืองอะ เหลืองเด่นเป็นสง่าเลยเนาะ เนี่ยจ้ะ ถ้าเพื่อนๆใครต้องการไม้นะต้องการไม้แวะมาหายายพินได้เลยนะ บอนสีหรืออะไรอย่างเงี้ย มีจ้ะ ปลูกเป็นไอ้นี่เลยนะต้นใหญ่ต้นเล็กมีหมดจ้ะ ในนี้โอกิ ดูโอกิกรนี้เมื่อวานเอาไข่ไข่เน่ามาให้ลูกหนึ่งแล้ววันนี้ต้องมาเก็บผลประโยชน์แล้วนะ พอเราปลูกไว้อะจ้ะเราก็มีผลประโยชน์ให้เก็บจ้ะเนี่ย แต่เราก็ต้องลงทุนด้วยนะ แคะได้ไหมเนี่ยแน่นจังเลยคอ แคะยังไงไว้จะได้กี่หน่อไว้เนี่ยเวลาแคะหน่อเราต้องแคะทีเดียวจ้ะอย่ามาแคะบ่อยๆจ้ะ แคะทีเดียวหลายๆหน่อเลยจ้ะถ้าเราแคะบ่อยๆแล้วน้องจะโทรมจ้ะ เอาซะเลยดีมั้งจะรออีกสักหน่อยเดี๋ยวตัดใบนี้ก่อน แล้วเล็งซิว่าจะทำยังไงกับน้องดี สามหน่อได้มั้งมา เดี๋ยวขอยายพินแคะหน่อก่อนนะเดี๋ยวให้ดูนะว่าได้กี่หน่อนะ เพราะว่ามีมือสองข้างจะถือโทรศัพท์มือจับมือก็ไม่ได้หรอกเพราะของมันในนี่ ใครสนใจทักมาเลยนะจ๊ะ เฟซบุ๊กยุพินอยู่หอมจ้ะ ขอตัดไม้ก่อนนะจ๊ะ วางก่อนเนาะ